บางครั้งเราก็ไม่แคร์หรอกค่ะว่าคนอื่นๆจะคิดยังไงกับเรา จะด่าจะว่าเราให้เสียหายอะไร เราก็ไม่อยากยุ่ง เพราะมันไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตเรา เราเลยไม่จำเป็นต้องแคร์เท่าไหร่ แต่บางครั้งคนใกล้ตัวเรา คนที่เราคิดว่าเรารักเขา และเขาก็รักเรา คนที่เปรียบเสมือนครอบครัวของเรา มาดูถูกเรา มันเจ็บมากๆนะ อย่างน้อยต่อให้คนทั้งโลกไม่มีใครเข้าใจเรา แต่ญาติพี่น้องหรือครอบครัวเราเข้าใจเรา แค่นั้นมันก็น่าจะเพียงพอแล้ว แต่ถ้ามาโดนญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวดูถูกอีกแล้วก็ เป็นใครก็ไม่น่าจะทนไหวหรอก ปกติแล้วคำว่าครอบครัวก็คือคนที่มีสายสัมพันธ์แน่นแฟ้นมากเป็นพิเศษ ก็ควรที่จะช่วยเหลือหรือให้กำลังใจ ไม่ใช่มาดูถูกหรือตัดพ้อกำลังใจ ถ้าเป็นคนข้างนอกหรือคนที่เรารู้จักแค่เผินๆมาดูถูกเรา เราก็ยังเฉยได้ แต่ถ้าเป็นคนในครอบครัว คนที่เรารัก คนที่เราไว้เนื้อเชื้อใจ มาดูถูกแบบนี้ ไม่ว่าใครก็ไม่โอเคทั้งนั้นแหละ แต่เหนือสิ่งอื่นใด เราก็ควรที่จะกลับมาดูตัวเอง ว่าเราเป็นแบบนั้นหรือเปล่า เหมือนที่เขาว่าหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนั้นเราก็ควรมาปรับปรุงตัวเอง แต่ว่าถ้าไม่ได้เป็นแบบนั้นเราก็ไม่ต้องแคร์ค่ะ เราก็ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่สุดความสามารถที่คนคนหนึ่งจะทำได้ ก็จบไปแล้วค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ